ไผส่วนมาอยากด่ามันเด้ ขาข้างซ้ายมันไปแต่ขาข้างขวามันบอกว่ารอกูก่อน
จะทำเจ๊ทำไม
โอ้ยเมื่อยเด้อโอ้ แม่มึงเลยมันคือเมื่อยซ้ำนี่วะ
มามีอีกนิดเดียวขั้นสุดท้าย
โอ้ย โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยอย่าสิว่ามาลำบากปานนี้เด้อย่าบอกว่าบ่มาอีกแล้ว อีพ่ออีแม่เอ้ยซอยข่อยเนี่ยตอนนี้จ้างมือหนึ่งจ้างลูกค้ากูก็สิจ้างดอกวะ บอมาดูย่านั่นล่ะท่าหลายโพดโพดท่าหลายโพด ไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหวก็อยู่นี่ละ ชีวิตไผ่ชีวิตมันดอกสวย มาหอนย่ามนี่ละกันโต้ไผ่โต้มันแล้วเนาะโบเนาะเมียง ช่วยแบกมามีขึ้นไปหน่อยได้ไหม มิงต้องดูมีนะลูกมีมีเหนื่อยลงไปหนูจะทำยังไงนี่ลูกรอดูมีด้วยหนู หนูดูท่าเดินของมีหนูก่อนแม่พักก่อนไหมโอ้ยมิงมียกขาไม่ขึ้นเมื่อกี้นี่เล่นน้ำมันก็มวนแต่ว่าปัญญามขืนมันคือทรมานแต่ว่าโอ้ยบ่ไหวค่ะบ่ไหวโอ้ยหูซึกว่าขาขางนึงเริ่มตึงแล้วเด้อค่ะเด้อโอ้ตายตายโอ้ย หูว่าเฒ่ากับมือนี่ละวะอย่าหอแพงปานนั้นเขาสิหูว่าเฒ่าแม่ อ่ะเดินเองเลยไหม มิงเอ้ยมิงรอก่อนนี่แหละเนาะเขาว่าสังขารบ่เที่ยง
งั้นเจ๊ไปก่อนไหมถ้าเจ๊โบไปก่อนเจ๊จะไป
แต่พอมาปีนี้ปีหน้าสิบ่ได้มาแล้ววะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ละเนาะเล็กน้อยมันก็ไปวิววิววิว
ป๊าป๊าเจ๊โบขึ้นไปก่อนคนอื่น
โอ้ยเมื่อยเมื่อยกับหัว มิงเอ้ยน้องเจมิงสนุกไหมคะ
สนุกมาก
ตอนนี้เราเล่นน้ำตกเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนอีกสามร้อยสิบห้าขั้นนะคะเราจะรอดหรือเราจะร่วงไปติดตามกันเลยค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคลุย ค่อยๆเดินนะคะปลาเยอะมากเลยป๊าป๊า
มันไม่มีชุดเปลี่ยนแล้วนะโอ้ยดินมันเข้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างออกอ่าล้างล้างล้างเท้า เอามาเหยียบ ขึ้นไปค่อยๆขึ้นนะ
สีขาวหนูชอบ
กลับแล้วนะลูกนะเจหมิงกลับแล้วนะขวัญเอ้ยขวัญมากลับบ้านแล้วนะลูกนะ ไม่อยากจะบอกนะคะตอนนี้เนี่ยน่องแข็งไปหมดเลยค่ะ <laughs> กลับบ้านเรานะลูกนะขวัญเอ้ยขวัญมากลับบ้านนะคะ อ่ะเดินเองเลยไหม จับจับจับราวหมิง
ว้าวว้าวผีเสื้อ
โอ้ยมันไม่เป็นไรหรอกพี่เสื้อ มาลูกมาเดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อนลูก
มันจับไม่ได้อะตรงนี้
สามร้อยสิบห้าขั้นลูก
สามร้อยสิบห้า
หกร้อยสามสิบโบจะตกนะลูกระวังรอมีด้วยค่ะ จับลาว
อีกไกล
โอ้ยมันย่ามโลกมันมาบันไดเจ๊เหม่ง
เลยนะ หืม
รอก่อน นั่งพักก่อนไหมแม่น่ะเห็น นั่งก่อนน่ะ เมงอย่าเพิ่งเมงเมงเมงรอย่าก่อนลูก ห่วงปวดขาฟังลูกหมิงหมิงรอก่อนหมิงรอมีโบก็รอย่า จับราวขึ้นลูกสาวราวขึ้นไปลูก ไม่รู้รู้แต่ว่าตอนขึ้นมันโคตรหนักอ่ะ มิงระวังนะลูกนะ ขนาดน้องยังเข่าสั่นถ้าเกิดขึ้นไปนี่แห้งสั่นหนักกว่าเก่าอย่าหอมแห้งปานนั้นเขาสิหูว่าเถ่าแม่ เจมิงรอก่อนลูกมิงเอ้ยมิงรอก่อน
รอก่อน
รอก่อนลูกโอ้ยนี่แหละเนาะเขาว่าสังขารบเทียง
งั้นเจ๊ไปก่อนไปถ้าเจ๊โบไปก่อนเจ๊ก็ไป
แม่ ถ้าพ่อมาปีนี้ปีหน้าสิบ่ได้มาแล้ววะ อ้าว โอ้ยบอย เจมิงจีโบ หยุดลูก
ก็จีโบจะขึ้นมาก่อนหนู
โอ้ยแม่ละน้อยเล็กน้อยมันก็ไปวิววิววิวขามันสั่นดิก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  มันย่ำลงมันดีอยู่ดอกอ้ายมันย่ำขึ้นนี่เจ้
ป๊าป๊าจีโบขึ้นไปก่อนคนอื่น
โอ้ยเมื่อยเมื่อยกับหัว มิงเอ้ย มิง ช่วยแบกมามีขึ้นไปหน่อยได้ไหม โอ้ยเคลียร์หน่อยแม่
ไม่ใช่
เป็นไร
แค่ให้น้อง
บอกเอาปะปะ มันสูงเนี่ยนะลูก มิงต้องดูมีนะลูกมี มีเหนื่อยลงไปหนูจะทำยังไงนี่ลูกรอรอดูมีด้วยหนู หนูดูท่าเดินของมีหนูก่อน รู้สึกว่าขา แม่แม่
น้อง หนูจะขึ้นมาแล้วทีนี้อยู่ดีๆหนูยังไม่ได้ทำอะไรน้องน้องก็มาทำแบบนี้
โอ้นั่นแหละมีทุ่งความให้ไปเดินด้วย หอบก่อนยาย แม่พักก่อนไหม โบมันไม่ยอมพักเลยอ่ะโบมันยืนตลอดเลยมิงรอมีก่อนลูก ไปลูกไปคนเก่งของมีรอมีด้วยแม่นั่นตีไหวไหมไอ้โบมันเดินเร็วนั่นแกก็เดินเร็วตามหลานแกนั่น <laughs> มันสิกิ่งคุลูคุลูลงไปข้างล่างนั่นตีละ โอ้ยเมื่อยเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย <laughs> อย่าสิหามาอีกเด้อ <laughs> ไผส่วนมา อยากด่ามันเด้อ อุ้ยพี่คือเก่งแถม อุ้ยเจมิงดูพี่เขาเก่งไหมนั่นดูเขาหอบลูกเขาขึ้นนั่น นั่นดูลูก ไปหมิงหอบมีไหม
ไม่เอามันหนัก
ไม่เอามันหนักไปเดินลูกเดินเร็วๆเลย ใกล้ละหมิงระวังเรามีด้วยนะลูกนะ เมื่อยอยู่บ่คะ สาวๆยังเมื่อยอยู่บ่ โอ้ย เอมี่เอมี่ you be careful นะเอมี่ เอมี่จับบันไดลูก กรุณาฟังเสียงหอบของดิฉันสิคะเมื่อกี้นี่เล่นน้ำมันคือมวนแต่ว่าปัญญาขืนมันคือทรมานแต่ว่าเอมี่ระวังนะลูกเอมี่เจมิงระวังนะลูกนะ โอ้ยมิงมียกขาไม่ขึ้น โอ้ยระวังเด้อระวังถลายลงมาเด้อลูกเอ้ย ขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆลูก จับราวนะลูกนะ ระวังชนพี่ลูก
โอ๊ย
ไป
ดูว่าจากสภาพดีๆนะครับตอนขึ้นมา สภาพจะเปลี่ยนไป
โอ้ยบ่ไหวค่ะบ่ไหว โอ้ย หูซึกว่าขาขางหนึ่งเริ่มตึงแล้วเด้อค่ะเด้อ โอ้ตายตาย โอ้ย หูว่าเถากับมือนี่ละวะ หัวเสยปลาแล้วหัวเสย พ่อบ่เถานะแม่เนาะ โอ้ย ขาข้างซ้ายไปมิงหยุดก่อนลูก
จีโว
ขาข้างซ้ายมันไปแต่ขาข้างขวามันบอกว่ารอกูก่อน
จะทำเจ๊ทำไม
ขาข้างซ้ายมันไปขาข้างขวามันบอกว่าขากูแน่ขากูแน่ โอ้ยเมื่อยนะ โอ้ แม่มึงเลยมันก็เมื่อยซ้ำนี่วะ
มามีอีกนิดเดียวขั้นสุดท้าย
โอ้ย โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ยอย่าสิว่ามาลำบากปานนี้เด้อ ย่าบอกว่าบ่ไม่กัน ต้องไปถ่ายแม่ต้นนั้นแม่ต้องเบิ่งทาสภาพแม่ต้นนั้น บอยหยุดรอก่อน อีพ่ออีแม่เอ้ยซอยข่อยเนี่ยตอนนี้จ้างมือหนึ่งจ้างลูกค้ากูก็สิจ้างดอกว่า ตอนนี้คนที่เดินตามหลังมาบอกว่าหมื่นหนึ่งก็ไม่ขึ้นตามไม่ยกเด็ดขาดขาชีวิตยังจะเอาไม่รอด บอมาดูย่าบอนี่ไม่รักย่าเลยนี่ย่าไม่เดินไม่ไหวแล้วเนี่ย นั่นละท่าลายโพด โพสท่าลายโพด ระวังมดนะลูกนะ อย่าลงนะลูก โอ้ยแม่ สบาย สภาพตอนขึ้นกับสภาพตอนลงมันคือบ่คือกันไปลูกไปแล้วคนเก่ง
ทำไมหนูยังไหวอ่ะ
มิงช่วยป้าหน่อย โบระวังนะลูกโบ โอ้ยโบมันเก่งไว้แม่ เข้ามาเขาสิได้แบกไอ้โบ
พลิกล็อกนะ
ไอ้ พลิกล็อกยาเข็บยาเป๋สูยาเป๋
ของไม่ไหวแล้ว
โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหวก็อยู่นี่ละ <laughs> ชีวิตไผ่ชีวิตมันดอกสูเอ้ย มาหอนย่ามนี่ละกันโต้ไผ่โต้มันแล้วเนาะโบเนาะ โอ้ยโบ
จีโบชอบทำหนู ตอนเวลาจะเดินขึ้นก็ผลักหนู ใส่ว่ายน้ำ
มา จีโบ้ถอยให้พี่เขาหน่อยลูก เอาจับมือย่าแล้วช่วยย่าหน่อย ไม่ไหวแล้ว
ยัง
ไป
เจหมิงหาย เอ้ยเจหมิงไปไหนก็ยืนอยู่นี่ เย้ สุดท้ายเราก็รอดถึงขั้นข้างบนแล้วค่ะมาเลยค่ะโอ้ดูจิโบสิคะแรงมาดีมากเลยค่ะไปมิง ไปเย้
เย้
เราไปกลับมาทั้งหมดหกร้อยสามสิบขั้นนะคะตอนนี้เสียงพูดและเสียงหอบเป็นเสียงเดียวกันดูเหงื่อดิฉันสิคะ ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย โอ้ยเมื่อย เมื่อยแห้งอายเอ้ย ลงไหวสี่สิบบาทเดี๋ยวเอาเอาขยะมาให้ ใช่ โอ้ยเมื่อยแต่ว่า ต่อไปต้องเอาเครื่องออกซิเจนไปไว้ข้างล่างน้ำผม โอ้ค่ะ โอ้เขามีรูปด้วยนะนั่น
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเหนื่อย
อยากได้
มันมีห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะเนี่ย มีห้องอาบน้ำไหม อืม
เป็นไงเจ็บไหม
ไปลูกไปไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหม ฮะ
คุณย่าจีโบ ป๊าป๊า มามิ
น้ำส้มหนึ่งลงมาถึงอะไรอันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เปิดให้หน่อยอ่ะ
เออ